มาแล้วค่ะคุณผู้ชมข่าวดีนะคะกระทรวงการคลังเตรียมความพร้อมในการโอนเงินให้กับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนกลุ่มนี้รวมแล้วรับอยู่ที่1000บาทค่ะซึ่งในส่วนของการโอนเงินครั้งนี้เงินเข้าใครใครได้รับสิทธิเดี๋ยวรอไปติดตามค่ะและที่สําคัญหากนํามารวมกันแล้วรับสูงสุดถึง1000บาทกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมไลฟ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไคร e เป็นกําลังใจให้กับช่องอ e ีสานแซ่บค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศคุณพ่อคุณแม่ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบาัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมไปถึงผู้สูงอาย,ยุผู้พิการทุกท่านนะคะวันนี้แจ้งข้อมูลข่าวสารยังคงโอนเงินอย่างต่อเนื่องจากกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางค่ะเติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนซึ่งหากมารวมกันแล้วคุณผู้ชมในกลุ่มนี้จะได้รับสูงสุดถึง1000บาทนั่นเองค่ะซึ่งวันที่22กุมภาพันธ์2565น้กี้กรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินนะคะให้กับผู้ที่ถือบัรสิ หางรัฐที่อยู่ในกลุ่มผู้พิการนั่นก็คือเงินเบีย้ยผู้พิการอีก200บาทค่ะเงินเพิ่มเบีย้ยความพิการ200บาทต่อเดือนถึงเดือนกันยายน2 5 6 5จาก800บาทที่ได้รับก่อนหน้านี้ในวันที่10กุมภาพันธ์2565นะคะและทีนี้ในส่วนของทางกระทรวงการคลังจะเติมเงินเพิ่มเข้าไปอีก200บาทผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนสําหรับเบีย้ยความพิการที่มีบัตรผู้พิการด้วยค่ะรวมแล้วเป็นจํานวนเงิน1000บาทนะคะแล้วก็สาม าากดเป็นเงินสดที่ตู้เ t m เธนาคารกรุงไทยได้เช่นกันค่ะคุณผู้ชมและในส่วนของผู้พิการถือว่าเป็นการรับเงินอย่างต่อเนื่องจนถึงเดือนกันยายน2565นเลยค่ะถ้า,ายังคงไม่ได้รับการโอนเงินสามารถติดต่อที่ศูนย์สวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะอีกข่าวดีเรื่องหนึ่งก็คือผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่1มีนาคม2565นี้ท่านจะได้รับสิทธิ์ในวงเงินเพิ่มกาลังซื้อนะคะ200บาทและวงเงินรูดซ สินค้าอุปโภคบริโภคเดือนละ2 0 0ร้อถึงบาทถ้าหากนับรวมกันแล้วนะคะในวันที่1มีนาคม2 5 6 5จะได้รับอยู่ที่4 0 0ร้อถึงบาทค่ะเอาละค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชมผู้พิการที่ได้รับเบีย้ยความพิการเพิ่มเติมจากทางกระทรวงการคลังเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ22กุมภาพันธ์2565นี้ยังคงได้รับสิทธิ์รับการโอนเงินเหมือนเดิมค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสสวัสดีค่ะ